จากข่าวดังในกลุ่มปลาคาร์ฟ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมปลาคาร์ฟถึงชอบการกระโดดแบบนี้ หนึ่งเลยได้น้ำใหม่ ที่อุณหภูมิไม่คุ้นชินจากเดิม
2. น้ำเป็นกรดเป็นด่าง มากเกินหรือน้อยเกินไป 3. คึกคะนอง หรือตื่นเต้น ตกใจอะไรบางอย่าง หวาดระแวงหรือไม่คุ้นชินกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ 4. โดนปลาตัวอื่นไล่ และ 5. ข้อสุดท้ายปลาป่วย หรืออาจจะมีปรสิตติดอยู่ ปัญหาแบบนี้จะไม่เกิดอีกต่อไป อาการปลาซึม ปลากระโดด ถูตามตัวข้างบ่อ ใช้พาซี่ควันเทลจากรักปลา